ครับสวัสดีครับผมช่องเฮียบิว Zero Chanel นะครับ วันนี้เรามาเจอต้นองุ่นนะครับ เมื่อกี้เราลกอย่างนี้ไปแล้วนะครับ เราจะสอนวิธีการทำ ต้นองุ่นแบบว่า ถ้ารกๆอย่างนี้แล้วเราอยากจะทำเป็นไม้เลื้อยให้เลื้อยแบบ ให้เป็นกำแพงบ้านอย่างนี้นะครับ เราจะสอนวิธีการทำแล้วเมื่อกี้เฮียบิวทำอันนี้ไปลืมถ่ายคลิปก็เลย จะมาบอกวิธีที่เป็นพุ่มอย่างนี้นะครับ เนี่ยดูก่อนครับที่เป็นพุ่มอย่างนี้นะครับ เนี่ยต้นองุ่นนะครับ เป็นเลื้อยแบบขึ้นมาเป็นกระจุกกระจุกอย่างนี้แล้วเราก็ เมื่อกี้ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เฮียบิวก็ทำไปแล้วนะครับ ตอนแรกเป็นกองกระจุกนะครับ นี่คือต้นองุ่น สอนวิธีการขึ้นต้นเป็นตัววีนะเมื่อกี้แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ลืม ผมก็เลยมาบอกตอนหลังตอนทำเสร็จแล้ว คือ เราตัด ถ้าเลือกกิ่งมาใช่ไหมครับหนึ่งกิ่งครับ เลือกมาแล้วเราคัดดูว่ามันเป็นตัววีไหมครับ ถ้ามันไม่มีตัววีเราก็ขึ้นมาตรงๆ แล้วเราก็พัน เราพันขวาทับซ้ายก็ได้ซ้ายทับขวาอย่างนี้สลับกันนะครับ แล้วมันก็จะเป็นทรงอย่างนี้นะครับผมตัววี แล้วอีกหน่อยมันจะโตขึ้นมา แล้วมันก็จะเลื้อยไปเป็นกิ่งองุ่นและพวงองุ่นมันจะย้อยลงมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีการเอาฐานตรงนี้ขึ้นมาเป็นลำต้นนะครับ เราต้องตัดตาตรงนี้ทิ้งเลยนะครับ ตัดให้มันแบบจ้ำไปเลยนะครับ ตัดแบบ ตัดจ้ำมิดไปเลยนะครับ เพื่อ
จำไม่จับตัดสุด
ตัดสุดไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มันโตขึ้นมานะครับ ให้มันเป็นลำต้นแล้วก็ มันแก่ตัวไปมันก็จะเป็นต้นแบบแห้งๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราตัดอย่างนี้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ อันนี้เราก็ตัดจ้ำเลยครับปุ๊บ เพื่อมันจะได้ไม่แย่งน้ำกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ตัดเลยนะครับ ปุ๊บ อย่างนี้อันนี้มันไม่ขึ้นแล้ว เนี่ยเราตัดอย่างนี้ไปเลยนะครับ เนี่ย ตัดไปเลยปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เราตัดออกเลยนะครับ ผมเพื่อจะไม่ให้มันเกิดขึ้นมา และแขนมันจะสวยๆนะครับ เนี่ยตัดจำแล้วก็ตรงนี้เราไม่ต้องจำนะครับ เนี่ยเราตัดแค่นี้พอให้มันเลี้ยงออกมาเป็นตัววีขึ้นมาต่อ แล้วมันก็จะได้เป็นทรงอย่างนี้นะครับ ผม แล้ว
อะไรคือตัดจำคะ
ตัดจำคือตัดให้มิดไม่ให้มันเห็นอย่างเงี้ย ตัดจำคือตัดลำตามันแต่ข้างๆนี้เราเอาไว้นะครับเนี่ยข้างๆนี้เราเอาไว้ เพื่อจะให้มันเกิดเป็นแขนใหม่ขึ้นมา เนี่ยครับ กรรไกรไม่ค่อยคมครับขอโทษทีครับ อย่าตัดนิ้วตัวเองนะครับ นี่ครับเราก็จะตัดขึ้นมาเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะเป็นโครงทรงอย่างนี้นะครับ และวิธีการทำฐานอย่างนี้นะครับเฮียบิวจะสอนว่า ถ้าเรามีต้นองุ่นแล้วเราจะทำอย่างนี้เห็นไหม เราหาไม้มาหนึ่งอันใช่ไหมครับสองอันทั้งหมดใช้ไม้สี่อันนะครับ ขุดหลุมตั้งฐานเสา หนึ่งจุด แต่เราจะตั้งจุดแรกคือจุดตรงโครงต้นนะครับ ถ้าใครยังทำไม่เป็น ขุดหลุมปักตรงนี้แล้วก็ตั้งขึ้นมาแล้วเราก็เลือกกิ่งถ้ามันเป็นพุ่มๆอย่างนั้นน่ะดูให้หันไปดูเป็นพุ่มๆอย่างนั้นนะครับ เราจะเลือกกิ่งมาหนึ่งกิ่ง แล้วเราก็จะดูว่า โอ้กิ่งนี้โอเคนะ ว่ามันจะขึ้นเป็นลำต้นได้ เราก็เล็มพวกข้างๆเห็นไหมครับเฮียเล็มออกหมดแล้วเล็มข้างๆออกหมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยขึ้นมาข้างบน จริงๆถ้าเป็นในฟาร์ม เขาจะ ไว้5แขนเลยครับนับเป็น5แขนนะครับถ้าฟาร์มองุ่นครับเขาจะนับเว้นช่อง1 2 3 4 5แต่นี้เราเว้นแค่3พอเพราะเราเอาไว้กินในบ้านเราไม่ได้แบบ ต้องการผลผลิตอันนี้เราก็จะไว้แค่3แล้วก็ ปล่อยให้มันเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ เสาเราก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็รัดแล้วก็เวลาการม้วนวิธีการม้วนครับเดี๋ยวเฮียบอกนี่ครับ จับอย่างนี้ครับแล้วก็ ดัดนิดนึงนะครับระวังมันหักต้องเบาๆกับต้นไม้นะครับ ถ้ากินอ่อนก็เบาๆกิ่งอ่อนกิ่งอ่อน นี่นะครับเราก็จะพันอย่างนี้นะครับขวา แล้วก็อันนี้ครับ ถ้าอันนี้มันอยู่ฝั่งเดียวกันก็นี่ฮะอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้อยู่ฝั่งเดียวกันครับนี่ เราก็จะ เนี่ยสลับไขว้กันอย่างนี้ครับ แล้วกิ่งมันโตขึ้นมามันก็จะเป็นตัว V นะครับผมวิธีการสอนง่ายๆนะครับ ใครทำองุ่นแล้วขึ้นต้นแบบไปทำฟาร์มองุ่นไป เขาให้ขึ้นต้นใหม่เราทำไม่เป็นนะครับนี่ครับดูวิธีการนี้ไปแล้วเผื่อใครอยากไปทำฟาร์มองุ่นนะครับ แต่ถ้าไปทำก็คือเราขึ้นมาพันแขนนี้นะครับเป็นตัว V เราก็จัดทรงให้สวยนะครับ กดลงมาอย่างนี้ปุ๊บทรงก็จะเป็นตัว V อย่างนี้นะครับผมเป็นไงครับเดี๋ยวเราไปดูต้นนู้นครับต้นนู้นเราจะไม่ทำเป็นตัว V นะครับ เราจะตัดกิ่งขึ้นมา อันนี้เราจะทำ เป็นเมื่อกี้จบจากตรงนู้นมานะครับปักเสาอะไรเรียบร้อยขึ้นคานดูคานสวยไหมครับ ทำสโลนี่ครับขึ้นเสาคานแล้วไม้ไผ่เล็กๆหาไม้อะไรมาค้ำแค่นี้ครับ แล้วทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับเป็นกระจุกนี้เราจะขึ้นเป็นตัว L ไงเราไม่ใช่ทำเป็นตัว V เหมือนฟาร์ม เราทำอยู่ที่บ้านเราจะให้มันเลื้อย เราจะตั้งหลักยังไงให้มันเลื้อยแบบว่าไปเป็นกำแพงบ้านนะครับ
แล้วมันไหลไปตรงนั้น
นี่นะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับเราดูก่อนเลยครับว่าฐานต้นอยู่ตรงไหนแล้วเราจะทำเลื้อยเป็นตัว L นี่นะครับเราตัดกิ่งอันนี้ออกเลยครับเนี่ยที่ขึ้นมาตรงข้างๆพูนออกให้มันโล่งๆนะครับผม ทำให้มันโล่งๆที่สุดนี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ เอาออกเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เราไม่ต้องสน เราไม่ต้องเสียดายแต่มันขึ้นใหม่พวกนี้มันขึ้นไวมากครับ เราจะทำเป็นตัว L นะครับต้นองุ่นปลูกกินที่บ้านเองนะครับนี่ อันนี้ เราเล็มออกไปเลยนะครับ อันนี้ตัว L แล้วนะครับถ้าในฟาร์มเขาจะทำเป็นตัว V นะครับอันนี้เราจะทำตกแต่งที่บ้านกันนะครับ แล้วเดี๋ยว เราจะ คัดก่อน คัดว่า พูนมิ่งเขาเรียกว่าพูนมิ่งนะครับที่นี่ครับพูนมิ่งแบบสเปอร์ พูนจัดแขนว่าจะเอาแขนไปทางนู้นนะครับนี่ครับ เราคัดให้มันสวยๆนะครับ แล้วก็ตัด ปึ๊บ ตัดจำไปเลย หัวมุม <laughs> นี่นะครับเราจะเอาแขนใช่ไหมครับเราก็ตัดออกเลย แล้วเราก็จะมาเลือกว่า แขนไหนยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งโครงขึ้นไปตรงนี้นะครับแป๊บนึงนะครับ เราเลือกครับเอาแขนยาวๆนะครับ เราเลือกไว้สัก2แขนสแปร์ไว้ก่อนนะครับกันหัก อันนี้เราก็ตัดทิ้งเลยนะไม่ต้องสนใจสเปอร์แบบเดี๋ยวมันจะขึ้นมาหมดเลยนะครับ ตรงนี้ เราตัดทิ้งไว้ อันนี้เราจะทำเป็นทรงตัว L นะครับ ตัว L อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู เดี๋ยวดูว่านี่นะครับ1 2ใช่ครับ เราตัดอย่างนี้นะครับ ถ้าสเปอร์เก็บให้มันขึ้นไวๆ และนี้ เล็มไปเลยครับ อันนี้ก็จะทำเป็นตัว V ก็ได้นะครับ ถ้าขึ้นมาเป็น V ขึ้นมา นี่ดีกว่า เดี๋ยวเฮียทำเป็นตัว V ให้ก็ได้ ตัว V พันไปด้านนู้นแล้วก็ด้านนี้ได้เลยสองฝั่ง สวยงามเลยครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นตัว V ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สูงๆขึ้นมา เคลียร์กิ่งออกหมดแล้วนะครับ เนี่ยข้างๆเนี่ย เราจะเคลียร์ข้างๆออกหมดเลยนะครับ เนี่ย แล้วอันนี้เราจะทำเป็นตัว V ตัว V แบบว่าเลื้อยตามกำแพงรั้วบ้านนะครับ เจ้าของบ้านเขาอยากได้เป็นทรงนี้นะครับ เมื่อกี้ทำเป็นตัว V ไปแล้วทรงหนึ่ง ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันเลื้อยตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้มันมีร่องครับ เราเล็มกิ่งออกให้หมดเลยนะครับนี่ ไม่ต้องกลัวมันตายนะครับ เล็มออกให้หมดแล้วเดี๋ยวมันจะโตมาไวมาก เนี่ยเล็มไปเลยนะครับ เล็มไปถึงปลายนี่นะครับ เพื่อเราจะยัด ต้นเข้านะครับ นี่นะครับ ไม่เกินอาทิตย์นะครับ 2-3 วันเดี๋ยวมันอาทิตย์หนึ่งนี่ขึ้นมาปุ๊บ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 เลยครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีว่ามันจะเลื้อยยังไงตอน ผ่านไปอีกสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์ว่าใบมันจะขึ้นมาโตหรือว่ามันจะตายเดี๋ยวเฮียทำให้ดูนะครับ ผมผ่านการฝึกมาเรียบร้อยนะครับ3 ปีผมทำได้อยู่แล้วครับผม หัวขุดโมงอย่างเดียวเลย นี่นะครับเราเล็มกิ่งออกให้หมดเลยนะครับ ให้เหมือนเป็น กิ่งโล่งไปเลยครับธรรมดาไปเลยนะครับ แล้วนี่เราก็ ตัดอย่างนี้ครับ ตัดเป็นอย่างนี้นะครับให้มันโล่งไปเลยนะครับ
ด้วย
นี่เจ้าของบ้านนะครับ
โอ้ย
ไม่
เขาอยากได้เป็นไม้เลื้อยอย่างนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้ของขวัญวัน ถือว่าเริ่มต้นดีๆแล้วกัน
นี่นะครับ โอ้ยได้รับตังค์ด้วยนี่นะครับ
150แน่
150เลย
นี่ครับ
พี่พอไปช่วยด้วยนะเนี่ย
เราดัดแบบเบาๆนะครับ
เป็นไรพี่ก็ช่วยแบบลูกค้าเองพี่กลัวเองไม่ไหวไงเอง
ดัดแบบเบาๆนะครับเพื่อจะยัด
อืม
ไม่ได้ทำนานแล้วพี่กลัวเองไม่ไหวก็ไปช่วยนิดหน่อย
ถ่ายแล้วนะครับ
อืม
นี่นะครับเราจะทำเลื้อย เราไม่ต้องกลัวต้นมันอันนี้นะครับนี่
อืม
เราจะทำเป็นตัววีอย่างนี้นะครับ ตัววีแบบโค้งนะครับตัววีแบบโค้งแบบหนังกระติกนะครับนี่ เราก็ยัดเข้ากำแพงไปเลยครับปุ๊บ นี่ครับผม แล้วเราจะทำเป็นไม้เลื้อยเลื้อยไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ มันก็จะเลื้อยไปนู่นเลยครับเป็นกำแพงเลยครับ นี่ครับเราก็เว้นสองท่อน นี่ครับไม่ต้องกลัวหักนะครับเบาๆก็ได้นะครับ ถ้าใครกลัวหักก็ดัดเบาๆแค่นี้ครับปุ๊บปุ๊บเพราะกิ่งมันอ่อนมันจะหักง่าย นี่ครับ นี่ครับผม จับดีๆอย่างนี้ครับเป็นสไตล์อย่างนี้นะครับผม เราเว้นช่วงปุ๊บนี่เว้นช่วงประมาณ3ท่อนถ้ารั้วบ้านใครเป็นกำแพงอย่างนี้ไม่อยากปักเสา ตั้งเสาแล้วอย่างนี้นะครับเราใช้เสานี้ได้นะครับ หรือบ้านใครมีเสาไม้เราก็ทำให้มันเลื้อยอย่างนี้ได้นะครับนี่ วิธีง่ายๆแบบว่าใครอยากทำให้ เป็นไม้เลื้อยแบบทรงสวยๆนะครับนี่ครับจำวิธีนี้ไปได้ครับผม วันนี้มีสาระนะครับทุกวันไม่มีสาระนะครับวันนี้เราสอนสาระให้ทุกคนดูนะครับผม นี่ครับเราก็จะเคลียร์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ต้นหอมนะครับ นี่ครับเป็นต้นหอมนะครับเราก็เหยียบเลย นี่ครับผม เราก็จะได้อย่างนี้นะครับ ให้มันเลย พอได้ ปึ๊บ นี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึงครับ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่ง เราอยากให้มันเป็นตัวเราแค่เอาฐานนี้มาไว้เฉยๆเอาฐานมารองรับนะครับนี่ นี่นะครับผมฐานปึ๊บ อันนี้เราจะตั้งฐานขึ้นมาอย่างนี้เราไม่ใช่ตั้งตรงกันนะ วิธีการเดี๋ยวเราดูว่า จะสวยแค่ไหนนะครับผม กระเปอกิ่งนี่ครับตัดออกให้หมดเลยครับเราจะทำเป็นเลื้อยออกมา อันนี้ เราเลือกเป็นสองด้านได้นะครับเรายัดลงมาเลยกันมันตายนะครับ เราเลือกมาได้ แล้วเราก็จะเคลียร์กิ่งนี่เห็นไหมเคลียร์ใบ แล้วเดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นมาไวมาก เหมือนเราทำหลอกว่าต้นมันใกล้จะตายนะครับเนี่ยเราจะ เหมือนเราหลอกต้นไม้ว่ามันจะใกล้ตายแล้วทีนี้มันก็จะโตขึ้นมาแล้วทีนี้ ลูกองุ่นมันก็จะออกใต้นี้หมดเลยนะครับที่เราเลื้อยไว้อะ น่ะลองพาผู้ชมไปดูครับตรงนี้ครับผม เนี่ยใต้นี้ พวกกิ่งพวกนี้องุ่นมันก็จะย้อยลงมาตรงนี้สวยๆเลยนะครับ เราก็ม้วนไป ทีนี้เราขวาทับซ้ายใช่ไหมครับอันนี้ ถ้าผู้ชมขี้เกียจเราก็เอาไปด้านเดียวได้ด้านเดียวกันก็ได้แต่ผมจะเอา ทีนี้ผมจะเอานี้ขึ้นมาด้านนี้นะครับผม ยัดขึ้นไปเดี๋ยวเราจะสอนวิธีนี้ผมขอพูดกิ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้แบบว่าวิธีเราเอาลูกเยอะๆที่แบบปลูกที่บ้านกันเองนะครับนี่อันนี้รูดไปเลยเอามือรูดไปเลยปุ๊บนี่อย่างนี้ปล่อยเลยตัดอย่างนี้ปุ๊บ อันนี้เราไม่ต้องตัดตามนะครับเพื่อจะให้มันเลื้อยออกมาอีก อันนี้ก็ เราเก็บไว้เราจะเอามันออกมาสองอันแล้วก็ให้มันดูว่า เพื่อกิ่งปลายมันแตกตายอย่างเงี้ย เราจะทำอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ม้วนลงมา นี่นะครับผม ตัดจำไปเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่คือวิธีการสอนองุ่น แบบง่ายๆนะครับผม
สอนองุ่น
สอนทำองุ่นสอนทำต้นแบบขึ้นมาโค้งเป็นตัววี แบบ อยู่บ้านกันเองนะครับเนี่ยอันนี้ตัดออกเลย นี่นะครับ อย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหม ตอนแรกที่ผมบอกไปนะครับตรงข้างๆเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าอันสองแขนเนี่ยเก็บไว้นะครับ แต่ตรงกลางนี่เราปล่อยไว้เลยนี่แล้วอันนี้เราเก็บไว้อย่างนี้เห็นไหม เก็บไว้ให้มันออกมา นี่ครับมาดูครับวิธีการ ทำอย่างนี้นะครับ อันนี้อยู่ข้างนอกแล้วใช่ไหมนี่นะครับเราเล็มกิ่งออกแล้วนะครับนี่เรา บางคนก็เก็บไว้อันเดียวก็ได้ถ้ามั่นใจในตัวเองแต่ผมต้องสแปร์ไว้ก่อนกันมันตายตรงนี้เราก็อันนี้มันเลื้อยไปได้ นี่นะครับผม เราก็ยัดขึ้นมาเลยอย่างนี้ เราจะเอาไอ้รอบนี้ นี่นะครับยัดขึ้นมาเป็น เราจะเดินโค้งให้มันเป็นไม้เลื้อยยังไงนะครับ จำและนำไปใช้กันได้นะครับ นี่นะครับเป็นตัววีนะครับ นี่เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จ พาไปดูตอนนี้มุมนี้ครับ นี่นะครับ เลยมาตรงนี้ อันนี้เราพันง่ายๆไม่ต้อง วันนี้มีสาระนะครับทุกทีก็ไม่ค่อยมีสาระครับวันนี้เราจะสอนสาระบ้างครับ ช่องเรามันมีทุกสไตล์ นี่ครับผม อันนี้เราที่สเปรย์ไว้คือให้มันเลื้อยมาแข่งกันเลย นี่ครับผม แล้วก็เหน็บขึ้นไปนี่เลยครับ นี่ครับผมเป็นตัว V เสร็จแล้วนะครับเราก็ตกแต่งกิ่งนิดหน่อยเพื่อจะให้มันโตไวๆนะครับ นี่ครับเราก็เล็มเพื่อจะให้มันขึ้นมา เนี่ยครับผม เราก็จัดให้มันมิดๆชิดๆดันให้มันเข้ากันแน่นๆอย่างนี้เราก็ได้ลงมา ไม่มีใครเชื่อสิครับว่าเฮียบิวจะรักธรรมชาตินะครับนี่ข้างๆเรา เรียบร้อยนะครับเราก็ทำความสะอาดนะครับ ทำให้มันโล่งๆนะครับ
ซักผ้า
ฮะ นี่ครับที่เราตัดออกมาเมื่อกี้นะครับนี่ จากรกๆท่านใดสนใจ ท่านใดสนใจติดต่อให้ไปทำ ที่บ้านอยากมีต้นองุ่นแล้วคุณพูนมิ่งไม่เป็นหรือว่าอยากจัดทรงสวยๆติดต่อผมมาได้นะครับ นี่ครับผม เป็นไงครับเป็นตัววีไหมครับ นี่สไตล์แบบง่ายๆนะครับขึ้นมาเป็นโครง แล้วจะเลื้อยมาเลื้อยไปยันนู่นเลยครับเนี่ยอีกหน่อยถ้ากิ่งออกมาก็จะเลื้อยเป็นกำแพงบ้านไปเลยครับสุดเลยครับ นี่ครับผม ตรงนี้เราก็จะปล่อยโล่งนะครับนี่ ปล่อย ไม่ให้มันมีตาขึ้นมา อย่างนี้ก็เก็บไว้ได้อย่างนี้เอาขึ้นมาสแปร์ นี่ครับดูสองอย่างเป็นไงครับผมเสร็จแล้วครับ แล้วตรงนี้สวยไหมครับ นี่ครับผม ติดต่อได้นะครับแบบถ้าท่านใดทำ คุณมิ่งกิ่งไม่เป็น โอเคครับผม กราบสวัสดีครับผมใครติดต่ออยากให้ทำสวนแบบมีต้นองุ่นแล้วคุณขึ้นโครงไม่เป็นเราทำให้คุณได้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย